สวัสดีครับ สวัสดีพบกับตี๋ใหญ่สายล่าชาแนลครับ กับตี๋ใหญ่จุปามาไนครับ แฟนเพจ วันนี้พาพี่น้องมาจับปลาครับ ถือว่าสาปลาอยู่นาครับ วันนี้วันที่ 14 ครับผม 4 สงกรานต์ครับ ได้มีโอกาสมายามบ้านยามซองครับ ส่วนก็เตรียมมาแล้วครับ ดูดไปได้ประมาณเครื่องนึงแล้วครับ เหลืออีกเครื่องนึงครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาจับปลานำกันครับ ครับผม แล้วน้ำบกอีกจักหน่อย ทำเครื่องคูโบต้าเฮาครับ แล้วก็ดึงดูดน้ำขึ้นมาครับ ลงไปท่อครับ ส่วนครับ ปลาบ่รู้ว่าสิหลายบ่หลาย ติดตามชมครับพี่น้อง เสียงดังแน่จังหน่อยเด้อ เสียงเครื่องครับ ครับพี่น้องครับ บกแล้วครับ แอมสาบลาวเลยครับ นี่แต่ปลาตะเพียนอ่อยต่อยนะครับ บักหลายเลยครับ ปลาแนวอื่นบ่มีนะครับ ปลาตะเพียนครับ บักหลายเลยครับพี่น้องครับ เต้นสวดสวดอยู่ครับ อะยะเลยครับ เต็มคาราเบลเลยครับผม ปลาอยู่ครับ ปลา ถังสีมาใส่เอาเลยครับ น้ำแห้งแล้ว โอ้ครับ มีแต่ปลาตะเพียนครับ ปลาตะเพียนหลายครับช่วงนี้ ปลาตะเพียน ปลายี่สก นี่หลายครับ โอ้ หลายครับ จับแล้วนะครับ อ่อนกันเอเลยเด้อ เดี๋ยวแป๊บนึง ดับเครื่องไว้ก่อนสั่นวะ ครับ ตอนนี้เฮาก็ดับเครื่องไปก่อนครับ
ตายก่อนนะ
ปาดบักหลายเลยครับ อะเนี่ยครับผม
มือกับบาดลงมาเลย
เย้ย มีปลาคอหรอกมีแต่ปลาแนวเดียวเลย
เอาตัวนี้ก็
ปลานิลพุ่นปลาคอเข้าไปยังวะ ปลาอีสก ปลาใน
เอาหม้อหนึ่งข้างเลยว่ะ
แหมบักหลายเลยครับพี่น้องครับ อะยะเลยครับ เอาปลานิลมาต้มก่อนมาสั่นว่า
ต้มกินกัน
ต้มกินโอ้ ปัดปัดเลยวะ
มันนี่แนวแซ่แนวขังมัน สายเรา
ขอบคุณครับ ปลาหลายอยู่ครับปีนี้ เต็มอาญาเลยครับปลานิลปลานิลก็หลาย เฮ้ย ปลาในปลานิลปลาใน ปลานิลปลาในปลาตะเพียนครับ